ตอนนี้มวลไขมันในร่างกายเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ บางคนนะครับอาจจะต้องไปวัดที่ฟิตเนสหรือว่าศูนย์สุขภาพนะครับที่มันเป็นเครื่อง InBody ที่เขาเป็นเครื่องที่เราจับเนาะแขนขาแล้วก็จะส่งกระแสไฟเข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะวัดมวลน้ำมวลกล้ามเนื้อนะครับ แบบนั้นมันก็ไม่ได้ตรง 100% หรอกนะครับ แต่ว่าแบบนี้คุณลองดูภาพที่ผมแปะให้นะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิง นะครับ ลองสังเกตนะครับว่าตอนนี้หุ่นเราอ่ะมันประมาณในภาพไหนที่ผมแปะเอาไว้นะครับ นั่นแหละคือการวัดโดยสายตาคร่าวๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบางคนน่ะลองเปรียบเทียบนะครับ สมมติผมเนี่ยสูง 167 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมหนัก 60 ผม 60 แต่ผมมีกล้ามเนื้อกับอีกคนนึงสูง 167 เหมือนกัน หนัก 60 เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีกล้ามเนื้อเนี่ยนั่นแสดงว่าอีกคนนึงก็ต้องมีมวลไขมันที่เยอะกว่า เพราะฉะนั้นนะครับบางทีการวัดด้วยตัวเลขหรือว่า เครื่องบางอย่างมันอาจจะไม่ดีเท่ากับสายตาของเราที่เรามองตัวเองในกระจกว่าเฮ้ยอ๋อเออว่ะเราอาจจะน้ำหนักลงไม่เยอะเว้ยแต่เราเล่นเวทเยอะเพราะฉะนั้นเฮ้ยตอนเนี้ยหุ่นเราอ่ะมันดูดีขึ้นแล้วมันอาจจะน้ำหนักลงไปแค่2กิโลแต่เฮ้ยหุ่นมันดู firm ขึ้นแล้วก็สัดส่วนมันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ลองวัดจากสายตาของเราก่อนจากภาพที่ผมแปะให้นะครับมันจะประเมินได้คร่าวๆแหละว่าตอนนี้ไขมันในร่างกายของเราอยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะครับลองพิมพ์คอมเมนต์กันดูนะครับว่าตอนนี้ไขมันของคุณอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์กัน